ครับ
สอนไม่จำให้ใส่เสื้อก็ไม่ใส่
อืม ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ พบกันอีกครั้งนะครับ ช่องเสียชาติสายเปนี่ดูนะครับ นี่ นี่นะครับบริเวณรอบๆในต้นต้นทุเรียน นี่นะครับ จะมาดูเสียชัดนี่นะครับ เข้าตำราเดิมครับถอดเสื้อขุดใส่เสื้อไม่ได้ครับผื่นขึ้น <laughs> อ่ะสวัสดีครับเสียชัด
อ้าวสวัสดีครับทุก ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเสียชัดมาในม่านใหม่ ก็ไม่ใช่ม่านใหม่ก็ม่านเก่านี่เนี่ย แต่เพียงแต่ว่าอันนี้เนาะไม่ดีสับนี้ มันร้อน มันร้อน ก็ต้องถอดเสื้อขุดหน่อ
ครับวันนี้เรามาขุดกันที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เรามา อ่าบ้านนาแคนะ
บ้านนาแค
เอ่อริมริมพังกระต่ายฮะ
ครับ เขตติดต่อลานกระบือใช่ไหม
วันนี้ ใช่ วันนี้จุดประสงค์ก็คือ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะ
อืมนี่หน่อกล้วยอะไรครับเสี่ย
นี่หน่อกล้วยไข่หน่อ
หน่อกล้วยไข่นะครับ
ก็สวยนะ
นี่นะครับเป็นหน่อใหม่เลย
นี่ฮะเราจะเลือกหน่อที่สวย
สวยมาก
แล้วขุดแต่ละที่
ครับ
หน่อไม่สวยเราก็ไม่อยากได้มันไม่คุ้ม เดี๋ยวไปตายขึ้นมามันไม่คุ้ม
ครับอันนี้เป็นหน่อกล้วยไข่นะครับขุดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับวันนี้
ขุดไม่ต่อ
ครับนี่ อันนี้นะครับแต่งโคนหน่อ นี่ นี่นะครับ นี่สาวแต่งโคนนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ขวัญใจคนถ่ายครับ ไปตามติดเสียชัดต่อนะครับเอาละครับโชว์ล่องมรสุมเขาอีก
เดี๋ยวดาบออกนะ
<laughs>
อันนี้ นี่ งานขุดเราต้องขุด
อะไรครับ <laughs> นี่ นะครับ
อันนี้ขุดตรงข้างล่างครับ
ปกติจะมีคนงานอีกคนนะครับแต่วันนี้หายสงสัยจะอู้
อืม อ๋อดี เอา อ๋อเดี๋ยว มาเลย
นี่นะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าเสีย
อันนี้คือ
สงสัยท่อไฮดรอลิกรั่วน้ำมันย้อยตัวเลยครับ
เรือออก
นี่เรามาดูกันชัดๆนะครับนี่นะครับ
หน่อนี่จะขุด อาจจะ ขุดในกอครับในกอนี้ ยากหน่อยเราจะขุดสับหน่อไม่ดีที่
อืม
นี่ นี่ไม่เอาใส่หน่อ เนี่ยจะขุดยากหน่อย เดี๋ยวมัน
อืม
มากองเป็นที่ที่
ครับ
นี่เลย
นี่อันนี้จะ เป็นสวนผสมนะครับจะมีทุเรียนมีน้อยนามีกล้วยไข่นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นมะละกอแล้วก็มังคุดนะครับ สวนสวนนี้
เหลือนี่เอาไว้ เราต้องขุดเอาไว้เขา
ครับเดี๋ยวเราจะมาถามเสี่ยกันดีกว่าว่าวิธีการเลือกหน่อที่จะขุดไปใช้เนี่ยที่จะขุดไปขายเนี่ยเลือกยังไง เสี่ยครับ
อ๋อวิธี คือเราหาต้นเนี่ยกาบมัน สมมติเงี้ยกาบมันไม่รัดนะ กาบมันไม่รัดแล้วดูออกแดงๆกล้วยหน่อมันจะขยับตัวเรื่อยๆแล้วช่อเนี่ย มันจะเป็นเงาครับแสดงว่า โอกาสที่เป็นหนอนน้อยส่วนน้อยนะ
ครับ
เราต้อง เนี่ย ถ้าไม่มั่นใจนะ มีขั้นตอนนะไม่ไม่มั่นใจ
ครับพูดดังๆหน่อย
ถ้าไม่มั่นใจลองหงายอย่างนี้ครับ แล้วก็ดูว่า แมงมีไหมนี่ฮะ ดาวขาวโบ๊ะเลยเนี่ยไม่มี สวยอันนี้สวยถึงใหญ่ก็ใช้ได้นะ
ครับ